ยิ่งพงสุวรรณครับกลับบ้านได้ครับ พลัน พิชเชษฐ์วงศรีครับกลับบ้านได้ครับ
ไม่เป็นไรเพราะว่ามันมีเยอะเครื่อง
ชมเชยครับกลับบ้านได้ครับ
ไม่มี
นายสมควรครับขึ้นสว่างครับกลับบ้านได้ครับ
กิจกรรมในวันนี้นะคะเป็นการตรวจเชิงรุกนะคะบังเอิญในพื้นที่ของตำบลบางยะแพรกเนี่ยหมู่ 18 นะคะแล้วก็หมู่ 19 เนี่ยจะมีการแพร่ระบาดโควิดมากนะคะอันนี้ก็จะเป็นยุทธศาสตร์ของ ทางจังหวัดสมุทรปราการนะคะว่าตั้งแต่วันจันทร์และเรามีเรื่องของดีเดย์นะคะตรวจเชิงรุกทุกพื้นที่ที่เป็นจุดแพร่ระบาดนะคะส่วนในของอำเภอพระประแดงวันนี้เราทำวันที่ 3 นะคะวันแรกทำที่ตำบลสำโรงกลางเมื่อวานตำบลสำโรงนะคะแล้วก็วันนี้เนี่ยทำที่บางยะแพรกนะคะยอด 2 วันที่ผ่านมาเนี่ยก็ยังไม่เกิน 10% จากการที่ทำตรวจสวอปนะเริ่มแรกเนี่ยเราทำ ATK ก่อนนะคะพอทำ ATK เนี่ยถ้าใครขึ้น 2 ขีดเนี่ยเราก็ไปทำ RT-PCR
เด็กชายเทพธนพลครับ
เพื่อเช็คความแม่นยำอีกทีหนึ่งนะคะถ้ามีการติดในการที่ทำ RT-PCR แล้วเนี่ย
นายสุพันธ์ครับห้องโพพัฒน์ครับ
ทางกระทรวงสาธารณสุขโดยกรมสนับสนุนสุขภาพนะคะแล้วก็ กรมที่เรียกว่า ปฐมภูมิค่ะของกระทรวงสาธารณสุขเนี่ยเรานำยามาให้นะคะก็จะเป็นมีทั้งยาฟ้าทลายโจรนะคะแล้วก็ยาฟาริพิลาเวียนะคะมาให้สำหรับคนที่เริ่มมีอาการเลยนะคะโดยที่ว่าเราจะไม่รอให้เขาเข้าสู่ระบบการรักษานะคะต่อจากนั้นเนี่ยทางสาธารณสุขอำเภอนะคะทางสสอเนี่ยหรือพื้นที่เนี่ยก็จะทำไปตามระบบอีกทีว่าใครใช้ระบบประกันสังคมใครใช้ระบบบัตรทองใครที่อาการไม่มากอาจจะอยู่บ้านโดยยาที่ได้รับมาก็คือยาฟาริพิลาเวียเลยในวันนี้เลยนะคะก็คือเอายาไปรับประทานนะคะถ้าอยู่บ้านแล้วหายก็ถึงเวลาก็อาจจะไปเอ็กซเรย์ที่ปอดอีกทีนึงนะคะเพื่อจะดูว่าปอดมีปัญหาไหมนะคะระบบการรักษาก็จะเป็นอย่างนี้เพราะฉะนั้นเนี่ยการทำระบบที่ว่าเมื่อเอาคนไข้หรือว่าผู้ที่เสี่ยงสูงเนี่ยนะคะมาทำ ATK แล้วก็มาทำ RT-PCR แล้วและได้ผลยืนยันว่าติดเนี่ยจุดที่ดีตรงนี้ก็คือว่าได้รับยากลับไปเลยค่ะเราตรวจเชิงรุกเนี่ยวันนี้ไปเนี่ยนะคะ
เด็กชายธนดลรุ่งภูพัฒน์ครับ
500 หรือ 600 คนเนี่ยแต่ยอดที่ติดเชื้อเนี่ยไม่เกิน 30 นะคะ30เนี่ยหรือ
เด็กชายธนดลครับ
10% เนี่ยอันนี้ถือว่าเราควบคุมได้แต่ถ้ายอดที่ติดเชื้อเนี่ยมันเกิน 10% แล้วอันนี้เราต้องมาวางแผนกันใหม่ว่าเรา เนี่ยจะทำยุทธวิธีแบบไหนนะคะก็จะเป็นประมาณนี้ค่ะ